อ้าวเรามาถึง ตัววังเวียง
ไม่มีมีเลี้ยวซ้ายไปไหนนะ
ก็เจาะถึงกันหมดนะ
ซ้ายก็มีโรงแรมมันเดียวเด็กๆค่ะ
นี่ตัววังเวียงนะครับกำลังหาที่พักครับ
นะน่าจะวนซ้ายไปดูหน่อยมีอะไร
ก็ไปสุดนี่ก่อนได้ไหมเรา
ไม่เราไปตรงนี้แล้วเราค่อยกลับมานี่ก็ได้
เราจะไปตรงที่ชุมชนเยอะๆก่อน มันบรรยากาศดีอะไรดีเราก็อยู่เลย
อืมซ้ายนี่ก็ชุมชนเหมือนกัน
รถสิบล้อมันวิ่งเข้าไปจะวิ่งตามเข้าไปทำไม เจาะถึงกันหมดนะ อันนี้ตัวเมืองวังเวียงเลยนะครับ ชมบรรยากาศสองข้างทางครับ จะมองไปแล้วก็คล้ายๆปลาย หรือไม่ก็เชียงคาน ลักษณะนั้นนะครับแต่ทิวเขา ล้อมรอบด้วยน้ำเลยกลายเป็นกุนหมิงเมืองลาวผสมผสานไป ภูเขางดงาม นี่ผมกำลังหาที่พักกัน อยากได้ริมน้ำ โรงแรมทั้งนั้นเลยเนี่ย
เออ โรงแรมมันจะไหนภาษาจีนนะอะไรไหม
อืม
อังกฤษจีนอังกฤษลาว
อ่ามีพิซซ่าด้วยนะทำเป็นเล่นเลย ลูก้า ฝรั่งที่มาที่นี่ก็ต้องการธรรมชาติแปลกๆนะ เนี่ยตรงแถวเนี้ย
ฝรั่งมันชอบผจญภัย
ได้อยู่ นั่นนั่นแหม่มวิ่งมาจากไหนอะบีเราตามไป
เนี่ยแบบมาจากข้างล่างนู่น
นี่รถไทยเว้ยรถไทยเว้ย ว่าเราจะไปทางไหนดี ไอ้อย่าเพิ่งเราวิ่งเลนไหนวะตก
ขวามือ
ขวามือ
เนี่ยพวกจักรยานนี่มาจากไทยกันทั้งนั้นเลยเนี่ย
จักรยาน มีเช่าด้วย
โรงแรม
นี่ก็ลงแล้ว
จอดรถได้ หาก่อน หาที่จอดรถได้ก่อน ขี่ได้ไหมเนี่ย
เนี่ย
นี่น่าสน
อืมเนี่ยแล้วด้านนู้นเป็นเขา
อุ้ย
อืม
จี้รถ
ขับวนไปเรื่อยๆก็เดี๋ยววนกลับมาใหม่ก็ได้นะ
ไป
อืม โอ
สร้างอีกเยอะเลย
้ยสร้างกันใหญ่เลย
ตามโรงแรมนี้
มองเห็นเขามองเห็นน้ำ
อ๋อมิน่าเขาบางคนเขาก็รถจอดฝั่งนู้นใช่ปะ ใช่ปะจอดฝั่งนู้นแล้วก็นั่งรถของลาวมาใช่ปะ
ห้องพัก
อืมเห็นมะพร้าวอ่อนแล้วอยากกินจังเลย
เข้าไปได้หรอ
เห็นมี
เข้าไปได้อีกอ่ะ
เออเห็นมีรถเข้าไปอ่ะ มันก็มีตามซอกซอย
เฮ้ย
นั่งเต็มหลังนั่ง
อืมแพ็กเกจทัวร์
มีเอ ทีเอ็ม
นี่มีแพ็กเกจทัวร์นะ ไปเล่นน้ำ
โรง
นี่อะไร
แรมใหญ่โรงแรม
ไม่รู้ ลาวอะไร
ใหญ่หน่อยน่าจะเป็น
อืม
ยังไงต่อวะ
ตะเกียบที่ที่บอกให้เลี้ยวตั้งแต่แรกไงเราเพราะมันจะได้มีต้นต้นทางนู้นด้วย เราได้ดูไล่มาตลอด
ฝั่งนี้มันไม่ได้ติดน้ำมันต้องเข้าไปตรงนู้นอย่างเข้าไปตรงนู้นอย่างเดียว
ใช่ไงก็ตะกี้บอกให้เข้าตรงนู้นไง นู่นๆเลยอ่ะที่บอกว่ามีรถใหญ่เข้าไปมันจะไล่มาเลยไง
มันก็ต้องไล่จากซอยนี้แล้วย้อนขึ้นไป
ก็ได้ หลวง นี่ฮะอันนี้ที่กี้เราจะดูใช่ไหม
ไม่รู้
ใช่ แล้วก็เลี้ยว เลี้ยวซ้าย ใช่ไม่ใช่
เอฟซี
นี่เมื่อกี้เราก็วิ่งมาแล้วไม่ใช่เหรอ
เมื่อกี้
ใช่
แข่งบอล
อืม
มีทะลุไปอีกนะ มีทะลุไปอีก ไปไหน
ตันแล้ว
อืม
สะพานข้ามไปฝั่งนู้นื
อ ม
เราข้ามไปได้เหรอเนี่ย
พาพาขึ้นไปดูน้ำตกมั้งใช่ปะ
ไม่รู้
น่าจะใช่ พาขึ้นไปดูน้ำตกข้างบน นี่ก็สวย เห็นไหม
อืม
อืมนี่คือโรงแรม
เออนี่ก็สวย
โรงแรมใหญ่
นี่วุ่นวายมากเลย
เออ
ลองถามดูก่อนแล้วกัน
เออโอเคถ้าเกิดน้องมาอยากมาแล้วเรามา survey ก่อนรอบนึง พามาอีกรอบนึงได้
<laughs> สงกรานต์ยังไม่เยอะเดี๋ยวพามา
อืม ว่างเมื่อไหร่ก็มาได้
นี่ไงแข่งบอลที่
แหนมนะ
เออ
อะไร
แหนมเนาะ
อ๋อที่มันห้อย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 อ่ะ
ใช่
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่อะไรวะเขาที่
อันนี้
มัม
ดับค้างเหรอ
มัมอะไรอ่ะ
รถตำตำมั่วป่ะตำชั่วตำมั่วอะไรเนี่ย
ตำนัว
อ่ะตำชั่วอะไรเนี่ย
อืม เลี้ยวไปนี่กันเยอะเลย ตรงไหน จอดนู่นได้
ถามก่อน อันนี้มันไปไหนกันนะ
จากข้างหลังอ่ะเพราะว่ามันมีทางออกอ่ะ
น่าจะจอดข้างใน
ข้างในมันก็ยังเป็นเรา
อ๋อจอดที่พักเขา
อ๋อ ที่พักเขาอ่ะ เชื่อมมาถึงข้างหลัง
อ๋อมี มีสระว่ายน้ำ
น่าจะแพง
น่าจะแพงแน่นอน
มันมีสระว่ายน้ำ
<laughs> ถามราคาก่อนก็ได้แล้วเดี๋ยวเราไปดูอันอันที่บอกเราจะลงไปดูแล้วเราไม่ได้ลงไปดู
แต่ก็ถือว่ามันไม่ติดน้ำ
อืม หรือจะไปดูอันนู้นก็ได้เพราะนี่ไม่ติดน้ำอันนู้นน่ะน่าจะติดเขา
นี่กรุงเทพป่ะเนี่ย ว่ากรุงเทพเนี่ยชอชิง
เออ สระ แสดงว่าโรงแรมนี่ใหญ่
อ๋อเนี่ยน้ำอยู่นี้ป่ะ
ใหญ่ที่สุด
อืม
เออนี่ไงน้ำไอ้นู่นไงสะพานนู่นข้างไอ้นู่นไง
อืม
นู่นมันไปยกเยกสะพานเน่า
อืม
โอ้ยเชี่ยววะเนี่ย
เออ
เออน้ำไหลแรง
แก๊งจักรยานไทยมันปั่นไปโน่นกัน
อันนั้นมันขึ้นเขาละใช่ป่ะ
น่าจะใช่
มันมีอะไรนะ
ขึ้นไปดูน้ำตกกัน
สามกอไก่ชอชิง
ห้องละเท่าไหร่นะต้องลองถามดูก่อน
สองสี่หกแปดกรุงเทพมหานคร
เธอไปถามก่อนแล้วกัน
มีตรงนู้นมีท่อ ไปปูไปด้วยกัน
บีวี จี เนี่ยตรงที่ติดน้ำเนี่ยถามมันดูกลับนู่นแหละตุ๊กกับตัวโรงแรมแล้วหันหน้าออกอ่ะ เท่าไหร่
เดินหน้าไปอีกอะตรงหน้าซ้ายนั่นเลย เดินหน้าไปอีกเออเดินไปตรงปูน